ว่าฝันฝันจั่งใด
ฝันเมื่อคืนนี่แหละ
เออ
ฝันเห็นพ่อกับแม่
อืม
พ่อกับแม่เจ๊นี่ใช่ไหมครับ
แม่
ที่เสียแล้ว
ที่ที่เสียแล้ว เพิ่นเสียแล้ว แต่ว่า จั่งเพิ่นอยู่ในคุกนี่แหม
อืม
อ๋อ
ในความฝัน
เออ เจ๊จะตีเป็นไงครับฝันแบบนี้
เออ ก็ยังว่าอยู่ในคุก ไปช่วยเพิ่นออกมา แม่ เพิ่นว่าแม่อยู่ในคุกว่าซั้น แม่บ่ทันได้ออกจากคุกว่าซั้น ว่าจั่งซี้แหม เพิ่นว่า
อืม ครับ
เพิ่นเลยว่า อ๋อ ว่าจั่งซี้ บ่ทันได้ไปเกิดบ่ ซั้น บ่ทันได้ไปบ่เนาะ
เพิ่นอายุเท่าไรตอนเพิ่นเสียเจ๊
หกสิบ หกสิบเท่าใดวะ ประมาณหก หกสิบห้าปีบ่ หกสิบสี่หกสิบห้าล่ะ
ประมาณ หกสิบห้า ปี
ประมาณเนี้ย
อืม เออ เลขมันก็คล้ายกันกับของเบิกทรัพย์นะเจ๊
เออเพิ่นตาย
ตอนเพิ่นเสียตอนอายุ
ประมาณ
หกสิบห้า ปี
แม่น
ฝันว่าเพิ่นติดอยู่ในคุก
แม่น ติดในคุกแหม ก็เลยไป
อืม
แม่ก็ถามว่าแม่ เอ้า เจ้าคือไปอยู่หั้นว่าซั้น โอ้ ไปช่วยแม่ แม่ก็ออก แม่ออกบ่ทันได้ว่าซั้นเพิ่นว่า
เออ
เขาก็จับแม่มาไว้ว่าซั้น ติดคุกอยู่ว่าซั้นเลาว่า
เจ๊อย่าลืมไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เพิ่นนะเจ๊
เออ นั่นล่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่า
อืม
นั่นล่ะ มื้อเช้าเนาะ โอ้ สิไปใส่บาตรให้เพิ่นแล้วเด้อว่าซั้นดอก
ค่ะ
เพิ่นสิมาขอส่วนบุญไปเนาะ
อืม
แม่น
ขอส่วนบุญไปไง
อืม เพิ่นมาขอส่วนบุญเลยครับเจ๊
แม่น
ฝันเห็นพ่อนำบ่ค่ะ
ขอส่วน
อืม
เห็นทั้งคู่เลยแหม
อั่น เพิ่นอายุส่ำกันบ่คะ
พ่อก็เกิดก่อนแม่อยู่ปีเดียว
อืม
นั่น ก็สิเป็นหกสี่หกห้าเนาะ เจ้นุช
อืม
ประมาณนี้แหละ พ่อก็ตายหกสิบห้าปีคือกันเดะ
หกสิบห้า เหมือนกัน
แม่น
อืม
พ่อตายปีสี่สองบ่
ครับ
แม่ตายสี่สี่
อ๋อ แต่พ่อกับแม่อายุห่างกัน สอง ปีใช่ไหมเจ๊
แม่น
อืม
อายุเท่าใด
ตอนตายนั่นเลา
เอาตอนตาย
ตอนตายเลา พ.ศ. สี่สิบสอง
อืม
แม่ ตอน พ่อเอ้อ
ที่
พ่อตายสี่สิบสอง ผู้แม่ตายสี่สิบสี่ ตาย พ.ศ.
อายุแหม
อายุหกสิบห้าปี
นั่นหกห้า
อืม
อืม
หกสิบห้าปีเลาตาย
โอ้เจ๊จะบ่มาซะบ่
ใส่เจ๊ดวง
ก็ยังว่า
อืมถ่ายแล้ว
คือบ่ใส่เลย
คือคือมาตรงกันกับข่อยแท้
หกห้า
ก็พูดถึงเลข
เจ๊
เลาตาย
เทิงคู่บ่
แม่น เลาตายช่วงนั้นพอดี
โอ้ย
<laughs> เลาตายช่วงนั้นพอดี
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเจ๊นุชเด้อ
ก็ถ้าเกิด
ข่อยเขียนก่อน
ถ้าเกิดฝันเห็นแม่เจ้นุชเนี่ย ส่วนมากมันจะเข้าตัวไหนครับผม
มันสิเข้า อั่น ส่วนมากมันสิเข้าเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
นั่น อือ
ใจขึ้นที่เจ้า
แต่ว่าผู้เฒ่า
ไม่มันตรงกัน
แม่น แต่ว่าอย่าลืมหกหกเก้าเก้าเด้อ หกหกเด้อ หกหกเอานำเพราะว่าผู้เฒ่า
จะมาโคกหกเด้
เพราะว่าเลาเฒ่าหมดเดะ
เฒ่า
คนเฒ่าเดะ
อื
อืม
ม
คนเฒ่า
ยกเบิ่งดูหกหกเก้าเก้าบอกเพิ่
โอ
เลขเลา
นแล้วบ่
้
อืม เพิ่นตายตอนอายุ หกสิบห้าทั้งพ่อทั้งแม่เลย
บอก
แม่น
ป๊าด คือมาตรงกันคักแท้เนาะ หกห้าหกห้า
จ้า
นะครับ เอฟ ซี
ตรงกับเบิกทรัพย์เลยนะครับ
ตรงกับเบิกทรัพย์ด้วยนะครับ เจ็ดศูนย์นี่ตรงกับของใครหรือเปล่าครับ
ตรงครับ
โอ้มีตรงอีกนะครับ เอฟ ซี กดรอเอาไว้นะครับผมมีตรงนะครับ
ตรงกับเลขล่างพระธุดงค์เลยศูนย์เจ็ด
อืมเอาละงานนี้
อืม ตรงกัน ว่าจะไม่บอกแล้วนะ ว่าจะบอกทีเดียวเลยเนาะ
อืมครับ
ตรงกันเลยทีนี้
เฉลยไปแล้วทีนี้อดบ่ไหวต้องบอกนะครับผม
อดไม่ไหวต้องบอกครับ
อ่าครับผม
นี่นะครับ
เจ้นุชมักตัวใด
ถ้าเกิดว่าฝันเห็นแม่เจ้นุชเนี่ยก็คือว่าส่วนมากมันจะออกเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
โอ้มันเป็นประจำเลยเหรอ
แม่น ถ้าฝันเห็นเลาสิออกเจ็ดศูนย์เลย
โอ้แกจะมาให้เห็นมาเป็นความฝันแบบนี้เป็นประจำเลยใช่ไหม
มา มาก็มาแบบนี้แหละ
โอ้
ตอนช่วงนั้นมากัน มา
อ่า
ก็ได้กินแกงหน่อไม้เนาะ เพิ่นกินแกง เพิ่น เพิ่นว่า อั่น แม่อั่นอยู่กับพ่อนี่ล่ะว่าซั้น
ครับ
อยู่กับพ่อนำกันเดะ
อ่า
มีบ้านหลังบักใหญ่ขายของ
อืม อืม
อืม
ก็เลยว่า โอ๊ย ฝันเห็นเพิ่น เพิ่น มันสิออกเจ็ดศูนย์โลด ถ้าเพิ่นเห็นเพิ่น เพิ่นบ่หนีจากกันเดะ เพิ่นอยู่นำกัน
อื
อืม
ม
ในความฝัน
ครับก็อยู่ด้วยกันตลอด
อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน บ่ บ่ บ่หนีจากกัน บัดนี้เพิ่นก็เฒ่าเนาะ เพิ่นตายเนาะ
ครับ
ก็เลยตีเอา ก็เลยมักหกหกกันล่ะ
อืมก็เลยนี่คือแกสมัยที่แกยังไม่เสียนี่คือแกเป็นระดับเซียนเลยเนาะ
โอ้ ซุปเปอร์เซียน
เออ
อืม
เซียนหวยมัก
ฮะ
เลขพวกนี้ โอ้ย บ่ได้ครึ่งเลาดอก <laughs> บ่ได้ครึ่ง
แม่นบ่ อ๋อ
ถ้าเซียนแล้วมันซุ บ่ได้ครึ่ง
อืม
ก็คือว่าฝันฝันว่าแกมาบอกเหรอครับหรือว่ายังไง
มาฝันว่าแม่เข้าคุกว่าซั้น ติดคุกว่าซั้น อยู่ในคุก มาช่วยแม่ออกแหน่ว่าซั้น
แม่อยู่ในคุก
อื้อ
โอ้
เพิ่นว่าจั่งซี้แหม ฝันเมื่อคืนในฝันเมื่อคืนน่ะ
ในฝัน ฝันว่าแกติดคุก
อา บัดนี้อยู่ในกรงสี่เหลี่ยมนะ
แก อ่าอ่าอ่าแล้วเจนุชได้ช่วยออกมาไหม
แม่ใน บ่ทันได้ช่วย แต่ว่า อั่น แม่ในนี่แล้วว่าซั้น เพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
แม่ในนี่แล้วว่าซั้น แม่ก็เลยว่าเจ้าบ่ทันได้ไปไสมาไสบ่ แม่ติดคุกอยู่แหมว่าซั้น เพิ่นว่าจั่งซี้แหม
อืม
อืม
อยู่ห้องสี่เหลี่ยมอยู่นะ
ครับ
ทั้งพ่อทั้งแม่หรือว่าแม่คนเดียวเจ๊
แม่คนเดียว
แม่คนเดียวอืมแต่พ่อก็เสียแล้วเหมือนกันครับ
เสียแล้ว
อืม
ก็
แต่ที่ติดอยู่มีแม่คนเดียว
แม่คนเดียว
เพิ่นห่วงอะไรหรือเปล่าเจ๊เพิ่นยังไม่ไปไหน
ยังว่า มีแนวห่วงอยู่
แม่นกลับมาให้โชคบ่
มีแนว มีแนวห่วงอยู่
อืม
ก็อาจจะเป็นปริศนาก็ได้นะครับเนาะ
ใช่
ครับ
ติดคุก
อืม
นะครับ อืม อยู่ อยู่ใน อยู่ในกรงขังเลย สี่สี่เหลี่ยมเลย
แม่น แม่น
นี่นะครับ เอฟ ซี คอมเมนต์มาได้นะครับผม ถ้าเจนุชฝันเห็นคุณแม่เนี่ยส่วนมากจะออก เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ใช่ไหม
แม่น
อืม ก็
บ่ฝันง่ายเดะ โดนโดนจะฝันเห็นเพิ่น
เออ
อืม
อืม
ถ้าฝันนี่คือเป๊ะเลย
เป๊ะ เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด เลย ตัวเดียว
แต่ไม่มัก มักหกหก
มักหกหก
อืม ผมก็แปลกับเจนุชนี่แหละ
<chuckles>
ทั้งที่ว่า
รู้อยู่แต่ว่า
ฝันเห็นแม่แล้วถูกเจ็ดศูนย์ตลอด
แต่ว่าเจ็ดศูนย์อยู่ แต่ว่าเพิ่นสองคนผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
อืม
ก็เลยคิดเอาแบบเก้าเก้าหกหกไปจั่งซี้นะ แต่ว่าเห็นแม่เข้าคุกผู้เดียวบัดนี้
อืม เออ
อืม
แม่ติดคุกผู้เดียวอยู่ในกรงสี่เหลี่ยม
อืม
ถ้าฝันเห็นโตเลาสิเห็น สิเน้นเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเลยจั่งซี้นะ
อื
อืม
ม
อืม
เลขเพิ่นน่ะ ถ้ามันเตอของเพิ่นน่ะเป็นจั่งซั้น แต่ว่าเห็นแต่เพิ่นผู้เดียวบัดนี้เข้าคุกอยู่น่ะ
อืม
พ่อบ่เห็นบัดนี้
อืม ครับ
อืม ถ้าสามตัวในเจนุชจะตีเป็นตัวไหน
ฮะ
สามตัวจะตีเป็นตัวไหน
นั่นน่ะ
อืม ถ้าเกิดเป็นสามตัวเนี่ย
เก้าแล้ว
เก้าเจ็ดศูนย์
ใช่
เก้ามาจากไหน
ก็ว่าเลาผู้เฒ่าก็เลยตีเอาเก้าซื่อ
อืม ผู้เฒ่าก็เก้า
โอ
อย่างงี้เปล่าเจ๊
้
คนแก่ก็เก้า ถ้า
ไม่ใช่สี่ใช่ไหม
เออ
ถ้าจะตีอีกทีหนึ่งผู้หญิงก็สี่ สี่ศูนย์เจ็ดหรือสี่ศูนย์อะไรเนี่ย
มันก็จะหลายตัวนะเจ๊เนาะ
อา
อืม
ถ้าจะตีเก้าก็คือเก้า สี่ก็คือสี่ต้องเอาเจนุชจะตีแล้วครับ
เก้าก็เออใช่
จะตีเป็นตัวไหน ถ้าตีอันนี้มันก็เต็มหน้ากระดาษแล้วครับ
อืม
อืม
ถ้าเอาก็เอาเก้า
เก้าครับ
อา เก้าตัวเดียวแล้ว
เก้าเจ็ดศูนย์
อา
ถ้าสามตัวเนาะ
ใช่ เอาแค่นั้น
อืม
คู่นี้เคยออกสามตัวแน่
ครับ
อา เก้าเจ็ดศูนย์นี่แหละ
อื้อหือ เกือบไป
<chuckles>
<laughs> ตรงกันเป๊ะเลยทีเนี้ย เอา เก้าเจ็ดศูนย์นะครับผม เก้าเจ็ดศูนย์ อ่ะ โชว์ตัวเลขหน่อยครับ อ่ะ เจ๊น้องเอาให้เจนุช
อืม
โชว์หน่อยครับ
มีแค่นี้แหละ
อ่ะ ของเจนุช
ครับ
แม่ไม่ไปไหน
แม่ยังห่วงอยู่
แม่ยังห่วงอยู่
วิญญาณแม่ยังห่วงอยู่ ยังไม่ไปไหนนะครับผม
อืม
ยังห่วงเจนุชอยู่นะครับเนาะ
ได้
กี่ปีแล้วครับที่ท่านเสียไปครับเนี่ย
โอ้ ไม่ใช่ยี่สิบปีแล้วบ่
ครับ
อืม
คือไม่ยอมไปเกิดสักทีใช่ไหม
ยัง
แคปหน้าจอไว้นะครับผม เป็นความฝันของเจนุชนะครับ เป็นความฝันเนาะ ฝันว่าคุณแม่ติดคุกนะครับ ถูกจับนะฮะ อายุท่านตอนเสียคืออายุ หกสิบห้า ปี
หกสิบห้า
ครับ หกสิบห้า ปี ส่วน เจ็ดสิบ นี่ถ้าฝันเห็นทีไรก็ส่วนมากจะเป็น เจ็ดสิบ
เจ็ดศูนย์
ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะเป็นความฝันนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
ค่ะ
ครับ ถ้าเกิดรู้นี่เราก็คงเหมาแล้วแหละ
อือฮึ เหมารางวัลที่หนึ่ง
ผมก็
เหมาเบิดแผง
ผมก็เหมาหมดแผงเลยถ้ารู้เนาะ <laughs> คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่อุดรนะครับ อยู่ในลานพญานาคแม่เบิกทรัพย์นะครับผม
โอ้ เข้าซุงวดเด้ออยู่นี่
อ่า คนหมุนอยู่บางกอก คนบอกอยู่
อืม
อุดร
เจนุชหัวเราะสะใจ
นะ
พอยัง
เจ๊อย่าลืมไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แม่ด้วยเจ๊
เอา
ไปแน่แล้วว่าจะไปเมื่อเช้ามันไม่เห็นพระ
ไม่เห็นพระ โอ้
<laughs>
ไปไม่เห็นพระ
เอาไงก็ต้องขอขอบคุณเจ้นุชนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ